โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาจกปูนเหมือนเดิมนะครับผม โดยใช้รถ จี ที อาร์ สามสอง จะรอดไหม อันนี้คือแต่งเต็มเรียบร้อยนะ จกปูนหรือสายไฟดีว่า เราไปดูปูนก่อนละกัน ที่เดิม ที่เดิมครับผม เชี่ยจกเฟล เสียงใกล้มากเลย มาแล้ว อุ้ย ขอเทคสอง ขอเทค ขอเทคสองตำรวจ
จอดก่อนเลยจอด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 ก่อน
อ่าโอเค
ลงเลยลงเลยลงก่อนลงก่อน
ขอเทคสอง
ลงก่อนลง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 มาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
ลงทำไมอ่ะ
อ่ะก็ให้ take สองก็ลงมาก่อนมาคุยก่อนแล้ว
อ่าโอเค
เอา take สองใช่เปล่า
ใช่
มาเสียค่า take พันหนึ่งมา
โอ้โห
ไม่ต้องโหนี่ที่จริงผมจับได้เลยเนี่ยยังไงเอาไง
เลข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 ใจเย็นใจเย็น
หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สอง เนี่ยมาเดี๋ยวจะให้ take สองเลยโอเคตามนั้นคุยกันง่าย
เอาไปเอาไป เอาไปละ <laughs> ไอ้เคียเสียค่าเทค แต่ไม่เป็นไรพา อืม กูพาหนีอยู่ เดี๋ยวพาจุ๊บแบบ แบบสุดๆ อะไรครับคุณ อยากขับรถดีวะ เฮ้ยยิงล้อด้วย ยิงล้อด้วย ดูจัด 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 ดูจัดนะครับตำรวจคนเนี้ย <laughs> ดูจัด ไอ้สัตว์ดูจัด โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยรถตำรวจแรงชิบหายเลย โอ้โหไอ้เหี้ยรถคนแรงไอ้สัตว์ <laughs> แย่กูเหลี่ยมทำไมอะ แต่ขนาดนี้ก็เหลี่ยมครับผม ลงลงไปเองไอ้เหี้ย เว้ยไอ้เหี้ยตำรวจยิงอย่างแม่นเลยสัตว์แถมรถโคตรแรงอ่ะ กูรถคันแค่นี้กูจะไปเอาไอ้เหี้ยอะไรไหววะเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันเสียตังค์พันหนึ่งฟรีเลย ของในตัวก็ไม่ได้ไอ้สัตว์แต่กูอยากพาพาเล่นไง เดี๋ยว ไปพารถใหม่ดีกว่า เดี๋ยวค่าพาหกร้อย หลอดแล้วอย่างเงี้ย ของในตัวก็ไม่มีแต่กูพาหนี ชิวๆไอ้เหี้ยยัดแม่รถรถตำรวจคนแรงอ่ะกูเหลือแค่เหลือกี่ล้อเนี่ยเหลือล้อเดียวด้วย <coughs> รถตำรวจ รถตำรวจแรงชิบหาย ที่แรงจัดอ่ะบอกเลย หนีโคตรยากเลย เออกดให้มันเฟลอย่างงี้ดีกว่าแล้วเราหนีตำรวจอ่ะ ลงรถลงรถ เบิกรถใหม่เบิกรถใหม่ หนีใหม่ ไป ที่เดิมเลยเฮีย เรื่องนี้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพาไปเหินอีกที่หนึ่งดีกว่าไอ้เหี้ยที่ที่คลิปที่แล้วอะ เหินช่องแคบลงตึก เลย อือหือ สวัสดีครับ
อ้าวเจอกันอีกแล้วเราเนี่ย
ครับผม
เจอกันอีกแล้วยังไง
อะไรอ่ะ
เล่นไหม
เล่นครับ
อ่ะไปไป
ไปแล้วจ้า โอ้อยากเมาตอนที่เราเจอกันฉันยังฟรีสไตล์ ชีวิตสบาย
เราทำอะไรเนี่ย
ฉันยังฟรีสไตล์ชีวิตสบาย ฉันยังฟรีสไตล์ <laughs> เสร็จแล้วหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยรอดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยทำไมกูรอดง่ายจังวะ อืม ตำรวจที่ไหนจะมาเอาผมลง หลุดแล้วมั้งอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย เชี่ยกดผิด